หก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ คอลเซ็นเตอร์ โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 กด เก้า ในวันและเวลาทำการครับ
หมายเลขเจ็ด
ขอให้ประชาชนที่จะซื้อสลากร่วมกันสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบใบหากมีการประทับตาโครงการจำหน่ายสลากแปดสิบบาทจะต้องจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นโดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริงและสลากในรูปแบบดิจิทัลซึ่งหากเป็นกรณีการนำสลากมาวนขายราคาก็มักจะเกินแปดสิบบาทครับ
หมายเลขแปด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive to Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบ ใบและแบบดิจิทัลและสลากการกุศลเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาไม่หยุดพักเที่ยงครับ
หมายเลขเก้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัล สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน จี แอล โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
และหมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะจากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขได้คละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกรวมด้วยกันหกหลักนะคะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเราจะให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออดสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก แปด แปด ห้า แปด แปด ห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปด แปด ห้า ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดสี่เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งสามเจ็ด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือผู้แทนภาคประชาชนผู้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนายธนวัฒน์จิระธนวรการและหลักสิบ คือผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายภักดิ์สุขจรูญศักดิ์ผู้อำนวยการส่วนอำนวยความเป็นธรรมสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก หก ศูนย์หก ศูนย์ฝ่ายกลางนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกหกศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะและเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอความร่วมมือผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยดอกเตอร์รักวรกิจโภคาธรจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะท่านแรกค่ะได้แก่หมายเลขหนึ่งกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนางเกล็ดนทีมโนสันรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ ขออภัยค่ะเนื่องจากฝาตลับทึบแสงของลูกบอลหมายเลขที่บรรจุในภาชนะได้ทำการเปิดออกนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นไปตรวจสอบค่ะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลนะคะในขณะทำการออกรางวัลหากปรากฏเหตุขัดข้องให้เป็นดุลพินิจของประธานกรรมการค่ะและในวันนี้นะคะท่านประธานกรรมการได้รับเกียรติจากกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยดอกเตอร์รักวรกิจโภคาธรค่ะ ท่านประธานกรรมการให้ใช้ลูกบอลหมายเลขที่ตกลงมาเป็นผลของการออกรางวัลในหลักที่หนึ่งในหลักแสนนะคะและจะนำลูกบอลที่อยู่ในภาชนะที่ฝาตลับทึบแสงเปิดออกมาทำการปิดฝาและใส่กลับคืนเข้าไปในภาชนะค่ะและจะทำการออกรางวัลต่อไปนะคะ ขณะเจ้าหน้าที่กำลังนำลูกบอลหมายเลขนะคะมาทำการปิดฝาตลับทึบแสงและจะบรรจุกลับเข้าไปในภาชนะค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี อาร์ โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ โอ Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันดรอุศนีมหากิจสิรินายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพหนึ่งจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลขห้าค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกจีระเดชชมบุญรองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายภักสุขจรุนศักดิ์ผู้อำนวยการส่วนอำนวยความเป็นธรรมสำนักการสอบสวนและนิติการจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนสื่อมวลชนดารานักแสดงนางสาวภัทรศยาเครือสุวรรณสิริหรือคุณพีคนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และสำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนภาคประชาชนนายธนวัฒน์จิรธนวรการผู้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือสองศูนย์ห้าหกแปดเก้า สองศูนย์ห้าหกแปดเก้าและสองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง สองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง สองศูนย์ห้าหกแปดเก้า สองศูนย์ห้าหกแปดเก้า และ สองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง สองศูนย์ห้าหกเก้าหนึ่ง รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง เจ็ดห้าสามเก้าห้าศูนย์ เจ็ดห้าสามเก้าห้าศูนย์ รางวัลที่สองครั้งที่สอง แปดหกสองห้าหนึ่งห้า แปดหกสองห้าหนึ่งห้า รางวัลที่สองครั้งที่สาม สี่หนึ่งแปด สี่สี่แปด สี่หนึ่งแปด สี่สี่แปด รางวัลที่สองครั้งที่สี่ ห้าแปดเก้า สี่หกหนึ่ง ห้าแปดเก้า สี่หกหนึ่ง รางวัลที่สองครั้งที่ห้า ศูนย์ห้าหนึ่ง หกหกสี่ ศูนย์ห้าหนึ่ง หกหกสี่ รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง แปดสามหนึ่ง สองศูนย์แปด แปดสามหนึ่ง สองศูนย์แปด รางวัลที่สามครั้งที่สอง สองแปดสอง เก้าหกห้า สองแปดสอง เก้าหกห้า รางวัลที่สามครั้งที่สาม แปดศูนย์สาม เก้าสามสาม แปดศูนย์สาม เก้าสามสาม รางวัลที่สามครั้งที่สี่ หกห้าแปด หกเจ็ดหนึ่ง หกห้าแปด หกเจ็ดหนึ่ง รางวัลที่สามครั้งที่ห้า เก้าแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหก เก้าแปดเจ็ด ห้าเจ็ดหก รางวัลที่สามครั้งที่หก เจ็ดแปดเจ็ด สามเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ด สามเจ็ดแปด รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด หกเก้าห้า เก้าศูนย์เก้า หกเก้าห้า เก้าศูนย์เก้า รางวัลที่สามครั้งที่แปด เจ็ดสามเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสามเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ รางวัลที่สามครั้งที่เก้า เจ็ดสามศูนย์ แปดแปดหก เจ็ดสามศูนย์ แปดแปดหก รางวัลที่สามครั้งที่สิบ หกสองห้า ห้าสี่หนึ่ง หกสองห้า ห้าสี่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง แปดแปดห้า แปดแปดห้า รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัว หกศูนย์ หกศูนย์
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยเพื่อสะดวกในการขอรับเงินรางวัลท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรี หรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะโดยการขึ้นเงินรางวัลที่ธนาคารสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสร็จสิ้นแล้วจะขอยุติการถ่ายทอดลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ